ทูตนรก ตอนมิคสัญญี บทประพันธ์ของพนมเทียน เผยแพร่โดยสองยาม บทที่15ฝ่าเปลวปืน พริบตาอันจะชี้สถานการณ์ซึ่งยังไม่สามารถทำได้นั้นสมพงษ์ยังไม่ทันจะอ้าปากตอบคำถามขวดเบียร์ในมือของฤทธีก็บินเหวอขึ้นไปยังตำแหน่งนั้นราวกับอาวุธจรวดพร้อมๆกับอาการสะบัดตัวกลับของเขาหน้าคนซึ่งโผล่ล้ำขึ้นมายังไม่ทันจะพ้นคางถูกการต้อนรับด้วยเบียร์เหาะทั้งขวดอย่างถนัดถนีเสียงของสมพงษ์ที่พูดกับเขาออกมาเป็นคำแรกถูกกลบอย่างฉับพลันด้วยเสียงขวดกระทบส่วนแข็งบนใบหน้ามนุษย์มันดังในสำเนียงพิกลเบียร์ทั้งขวดแยกตัวเองออกเป็นเศษแก้วกระจายว่อนพร้อมกับเสียงร้องอุทานไม่เป็นภาษา ปืนในมือของคนคนนั้นแผดเปรี้ยงขึ้นนัดหนึ่งด้วยอาการเส้นกระตุกมากกว่าที่จะตั้งใจนีออนบนเพดานดับวูบขณะเดียวใบหน้านั้นก็หงายพลึงหล่นโครมครามลงไปจากขอบผนังราวกับถูกตะลุมพุกยัดโฉมหน้าจะเหลืออยู่ให้ดูเป็นผู้เป็นคนอีกหรือไม่ไม่มีการทำนายได้โซะปืนของมึงอยู่ใต้เตียงเขาตะโกนสุดเสียงฝ่าขึ้นมาในท่ามกลางสับสำเนียงอึงอนสับสนนอกห้องซึ่งระคนอยู่ในเสียงร้องกรีดกราดและเสียงฝีเท้าซอยสนั่นสมพงษ์ทิ้งตัวลงไปกลิ้งอยู่กับพื้นแล้วทันกับที่ฤทธีใช้ขวดเบียร์เป็นอาวุธนำเล่นงานใครคนหนึ่งที่กำลังโหนขอบผนังขึ้นมาอย่างไม่ทันรู้ตัวผงะหล่นกลับไปเหตุการณ์ที่อุบัติขึ้นภายในวิบตาเดียวแม้จะไม่มีการเตือนหรือนัดแนะล่วงหน้ามาก่อนเสือลำบากอย่างสมพงษ์พรเพิ่มก็เข้าใจรูปการโดยสัญชาตญาณเสือกตัวปราดเข้าไปตะครุบปืนของตนเองที่ฤทธีเขี่ยกระเด็นเข้าไปใต้เตียงนวดแต่แรกขึ้นมาเพ่นพรวดขึ้นปะทะเตียงไม้เบาๆพังกระเด็นไปทางหนึ่งพุ่งตัวโถมเข้ากระแทกผนังด้านนั้นเต็มเหนียวผนังอันฉาบฉวยปราศจากความทนทานหักโค่นลงทั้งแถบปืนในมือระเบิดขึ้นถี่ยิบเสียงหัวกระสุนที่แฉลบไปตามพื้นกระเบื้องและอ่างเคลือบอาบน้ำดังหวีดหวิวปะปนอยู่กับเสียงร้องอุทานคนแรกที่สวาปามขวดเบียร์ของฤทธีเข้าไปซิจนหน้าเปลี่ยนโฉมพลิกผงะคว้างไปสองสามตลบม้วนตูมลงไปขดงออยู่ในอ่างอาบน้ำอันล้นปรีเลือดสีเข้มทะลักปนอยู่กับน้ำในอ่าง ระยะเวลาอันคลุกคลีโอลหม่านติดพันกันนั้นม่านด้านหน้าก็ถูกกระชากออกพรานล่ามนุษย์อีกผู้หนึ่งกระโจนเข้ามาอย่างหิวเลือดมองเห็นสมพงษ์ก่อนที่จะเหลือบมาทางฤทธี ผู้ยืนหลบอยู่ริมโต๊ะกระจกปืนในมือสะบัดปากกระบอกไปทางเบื้องหลังของสมพงษ์พอมันลั่นราวกับฟ้าผ่าผู้หญิงก็โค่นทั้งยืนด้วยการเตะตัดที่ข้อพับหงายหลังก้นกระแทกลงกับพื้นกระสุนถากกหูสมพงษ์ไปเพียงองคุลีฉลามร้ายจิ้มส้นรองเท้าด้านซ้ายเข้าไปในระหว่างคางและกระเดือกของนักนิยมล่าพอถลายเลื่อนออกไปได้จังหวะก็อัดเท้าขวาตามเข้ามาที่ท้ายทอยร่างนั้นส่งด้วยแรงดันให้ไหลโปรดไปกับพื้นศีรษะกระแทกกับขอบซีเมนต์บริเวณอ่างอาบน้ำตาเหลือกถลนหน้าบูดเบี้ยวเลือดพลักออกมาทางปากจมูกถ้าคอไม่หักกะโหลกหมอนั่นก็ร้าวอย่างชนิดไม่มีนักเชื่อมกระดูกคนใดมาปลุกเสกเชื่อมให้ประสานกันได้ดังเดิม ในระยะอันนัวเนียประชิดติดพันแบบเผาขนเช่นนี้การดวลปืนกันด้วยปืนในระหว่างสมพงษ์และเขาผู้เผอิญตกเข้ามาอยู่ในชะตาร้ายร่วมกับจอมฆาตกรฝ่ายหนึ่งกับปรปักษ์ผู้กระหายเลือดโดยไม่รู้จำนวนแน่นอนท่ามกลางเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเหนือความคาดคะเนล่วงหน้าอีกฝ่ายหนึ่งย่อมไม่มีหลักประกันใดๆมารับรองได้ว่า ทั้งเขาและสมพงษ์จะหลุดรอดออกไปจากการล่าครั้งนี้ได้หรือไม่อาจจะเป็นในพริบตานี้หรือในอึดใจข้างหน้าก็ได้ที่ทั้งเขาและสมพงษ์นอนกลายเป็นศพไม่มีญาติอยู่ใกล้ๆภายในสถานที่นี้จากลูกกระสุนปืนที่สาดออกมาจากหลายมุมไม่สามารถคะเนตำแหน่งได้แน่นอนและก็ไม่สามารถที่จะยับยั้งให้หยุดลงพร้อมกันได้ด้วยกระสุนเพียงนัดเดียวหรือสองนัดเท่าที่ทั้งเขาและสมพงษ์จะสาดโต้ตอบออกไปหากว่าฝ่ายตรงข้ามยินดีและอาจหาญพอที่จะทุ่มกำลังเข้าแลกพร้อมกันเพราะใครๆก็ยิงปืนได้แม่นทั้งสิ้นหากเป้าหมายมีระยะห่างจากปากกระบอกปืนเพียงแค่คืบหรือแค่วา ทางหนีทีไล่สำหรับเขาในกรณีเช่นนี้อยู่ในสภาพมืดมนเพราะคาดการไม่ถึงมาก่อนคนเหล่านั้นจะแกะรอยติดตามเข้ามาด้วยจุดประสงค์ที่จะสังหารเขาหรือว่าจะเป็นพวกที่มุ่งมาเพื่อหมายชีวิตสมพงษ์โดยเฉพาะแต่ทว่าบังเอิญโผล่มาในขณะที่มีเขาอยู่ร่วมกับสมพงษ์ในขณะนี้ล้วนแล้วแต่เป็นปัญหาที่ยังขบไม่ได้ ท่ามกลางเสียงปืนที่เอ็ดอึงเป็นประทัดแตกและหัวกระสุนที่ทะลุฝาเพี้ยวฟ้าวไปมาจนไม่รู้ที่จะตั้งหลักสู้หรือหลบแต่อย่างใดนอกจากจะขอฝากชะตาไว้กับความเฮงหรือซวย สำหรับสมพงษ์นั้นหมอคงจะไม่เกิดปัญญาใดขบคิดบุคคลที่เคยเป็นฝ่ายเดียวกันแต่บัดนี้ได้เล่นตลบหลังเข้าให้แล้วสมตามคำพูดเตือนของฤทธีนฤบาลอยู่หยกหยกหมอก็สู้อย่างชนิดเครียดแค้นพยาบาทและมีความหวังที่จะหนีหลุดรอดออกไปให้ได้จากกำลังใจอันยิ่งใหญ่ในข้อที่ว่าจะอย่างไรเสียยังมีฉลามใหญ่ยืนหยัดเคียงข้างตนและตกอยู่ในฐานะที่จะต้องเป็นฝ่ายเดียวกัน สองคนบุกตามเข้ามาในห้องที่สมพงษ์พังฝาเข้าไปแต่โผล่เข้ามาทางม่านกั้นด้านหน้าห้องจึงพบกับปากกระบอกปืนในมือของจอมฆาตกรที่แผดถี่ยิบคนหนึ่งนั้นไม่ว่าสมพงษ์จะสาดกระสุนซ้ำมาที่ศีรษะและแผ่นหลังอีกเช่นไร ทั้งสองตะกายลุกขึ้นอย่างรวดเร็วและพรวดออกไปนอกห้องอันเป็นบริเวณทางเดินติดต่อกับห้องรับแขกกลาง การสาดกระสุนเข้าหากันในระหว่าง2 ต่อ 4เกิดขึ้นในพริบตาที่ฝ่ายถูกล่าทั้งสองกระโจนออกมาสมพงษ์ร้องออกมาอย่างลืมตัวงองงิกยืนงันอยู่กับที่เพราะถลำล่วงหน้าออกไปก่อนเขาเพียงเสี้ยววินาทีคนหนึ่งยืนดักอยู่แล้วหน้าห้องเป็นคนเดียวกับที่ได้อัดกระสุนเข้าใส่สมพงษ์ในระยะไม่เกิน1 วาคนหนึ่งต้อนพยอมและพนักงานหญิงของสถานที่ทั้งหมดให้ยืนอรวมกลุ่มอยู่ที่เก้าอี้ชุดรับแขกส่วนอีกสองคนกำลังถลันออกมาจากห้องอีกสองห้องซึ่งอยู่ติดติดกันจังหวะที่ฤทธีเพ่นตามหลังสมพงษ์ออกมานั้นแม้จะช้าไปบ้างก็ยังเร็วเกินกว่าที่หมอนั่นจะเหนี่ยวไกเป็นครั้งที่สองซึ่งถ้าไม่ซ้ำไปที่สมพงษ์ก็คงจะหันมาแจกให้แก่เขาเสพงะหลังกลับออกไป คนที่เหลือยิงสวนควันพร้อมกับเพ่นเข้ากำบังห้องอบตัวกระสุนทะลุผนังผ่านเข้ามาถากสีข้างของฤทธีจนเสื้อกระจุยสมพงษ์วิ่งถลาหัวปักหัวปามเข้ามาปะทะจอมฉลามผู้กำลังถอยหลังกรูดออกมาจากอีกห้องหนึ่งเฮ้ยบุกกลับออกมาทางโน้นเขาร้องออกมาขณะที่ถีบจอมฆาตกรผู้ร่วมภาระกระเด็นกลับเข้าไปในห้องเดิมที่ปรปักแฝงกายอยู่เพียงปืนจากมุมห้องอบตัวระเบิดกึกก้องขึ้นนัดหนึ่งสมพงษ์ปลอดภัยจากหัวกระสุนเม็ดนั้นเพราะฝ่าเท้าของฤทธีซึ่งยันให้ล่วงหน้าเข้ามาก่อนสะเก็ดของกระจกเงาเหนือโต๊ะเครื่องแป้งปลิวมากระทบที่ใบหน้าแถบหนึ่งของเขาร้อนฉี่ราวกับถูกถ่านไฟนาบฉลามร้ายเพ่นขึ้นทั้งตัวทิ้งร่างม้วนลงไปกลิ้งกับพื้นเป็นเวลาเดียวกับนิ้วที่กระดิกกำปนาตของปืนจากมือเขาและผู้หมายชีวิตก้องขึ้นพร้อมกันร่างของเขายังไม่ทันจะหล่นถึงพื้นผู้ที่กำลังอยู่มุมห้องอบตัวตะกายพรวดพราดขึ้นมาเต้นเร่าราวกับไก่ตาแตกแล้วงอตัวก้งโค้งเอาหัวปักพื้นนิ่งอยู่ในลักษณะนั้นฉลามร้ายโยนตัววุบเข้าประชิดทางด้านหลังล็อกคอไว้ด้วยแขนซ้ายกระชากเซออกมาอยู่ในราบเดียวกับที่อีกคนหนึ่งวิ่งถลันเข้ามาปากกระบอกแม็กนัมกดเข้ากลางสันหลังครั้นแล้วมันก็ลั่นตูมขึ้นสยองขนกระสุนแบบที่ใช้ทะลวงเกราะคว้านตับไตไส้พุงของหมอนั่นเละเปิดหน้าท้องเป็นแผลกว้างวิ่งเข้าไประเบิดอกของคณะพรรคของมันอีกคนหนึ่งคนแรกที่ปากกระบอกจี้อยู่กับแผ่นหลังยืนตาเหลือกกลางมืออยู่เช่นนั้นส่วนคนที่เป็นเหยื่อกระสุนนัดเดียวกันลำดับหลังหงายโครมลงไปดิ้น ที่เหลือกระจรหายกลับเข้าไปในห้องส่วนผู้ที่คุมพนักงานของสถานที่อาศัยสาวหน้าแชล่มเหล่านั้นเป็นกำบังยิงกราดมาที่เขาอย่างขวัญไม่อยู่กับตัวสมพงษ์กัดฟันสงกายขึ้นจากฝาผนังที่สวนไปติดอยู่วิ่งสุดฝีเท้าพุ่งกายขึ้นมาบนเคาน์เตอร์สำหรับแคชเชียร์แล้วกลิ้งตัวหล่นโครมไปปะทะเก้าอี้หมุนหลบกระสุนสังหารอยู่ในนั้น ฤทธีปล่อยเหยื่อในวงแขนออกมันกองหวบลงไปนอนยืดอยู่กับแทบเท้าเพราะตายอย่างทุเรศตั้งแต่ถูกคว้านไส้ในอึดใจแรกแล้วเขาร้องตะโกนบอกสมพงษ์ให้ระวังเพชฌฆาตที่คุมตัวพยอมและพนักงานนวดเอาไว้แล้วถอยเข้าไปในห้องอาบน้ำห้องเดิมตามรอยนักล่าที่เพ่นเป็นเสือตื่นพรานหลบเข้าไปก่อน การบรรลัยวายปราณอย่างเป็นเบื่อภายในระยะเพียงไม่ถึงนาทีนับแต่กระสุนแรกได้ระเบิดขึ้นทำให้บรรดาผู้ล่าเพิ่งจะเฉลียวคิดได้ว่าสายไปแล้วในเมื่อเกินกว่าครึ่งหนึ่งของจำนวนที่มาด้วยกันลงไปนอนกลิ้งโค่นโลดังนั้นที่เหลืออยู่ก็สลัดความเหี้ยมหาญหมดสิ้นระส่ำระสายมีทีท่าว่าจะกระจัดกระจายออกไปคนละทางชนิดตัวใครตัวมัน ในชุดสากลสีบลูอันโอโถงลักษณะท่าทีดูจะเป็นหัวหน้าทีมของคนคณะนั้นมือขวากำออโต้มือซ้ายถือแมกกาซีนอะไหล่ชายผู้นั้นวิ่งจนเนคไทสีเลือดนกปลิวกระเจิงปะทะกับสรรพสิ่งภายในสถานอาบน้ำล้มคว่ำโครมครามพลางสาดกระสุนเปะปะสกัดกั้นเข้าไว้แล้วตะลุยออกไปจนถึงบาร์ขายเบียร์ด้านหลังทิ้งกายลงหลบซอกหนึ่งของบาร์โค้งครึ่งวงกลมตำแหน่งนั้นยึดเป็นที่มั่นซุ่มยิงสาดมายังเขาหูดับตับไหม ฤทธีกระโจนจากเสาต้นหนึ่งเข้าหาตารางไม้ระแนงอันพันทึบด้วยเถาขจรแล้ววิ่งฝ่าแนวกระสุนอีกมุมหนึ่งเพื่อค้นหาเป้าหมายให้ใกล้เคียงที่สุด10 เมตรจากตารางไม้เลื้อยไปยังซอกบาร์ซึ่งปรปักษ์ของเขากำบังกายอยู่เป็นระยะที่เขาตกเป็นฝ่ายถูกยิงมากกว่าที่จะมีโอกาสได้ยิงและนักประหยัดกระสุนเช่นเขาก็ไม่อยู่ในฐานะที่จะทำให้ปืนในมือระเบิดเปรี้ยงปร้างออกไปโดยปราศจากผล เหตุการณ์จึงกลายเป็นว่าในตำแหน่งที่มั่นซึ่งล่อแหลมนี้เขาตกเป็นฝ่ายซึ่งต้องหลีกเลี่ยงวิถีกระสุนจากฝ่ายตรงข้ามอยู่พลวันโดยอาศัยเถาไม้เลื้อยเป็นเครื่องกำบังสะกดกลั้นลมหายใจสดับฟังเสียงไม้ระแนงเหนือศีรษะแตกฉีกกระจุยกระจายไปด้วยอำนาจเม็ดโลหะขนาด.38 กายของเขาสั่นดวงตาเบิกโพลงเซนทุกส่วนในร่างกายตกอยู่ในอำนาจครอบครองของประสาทชำรุดระบบหนึ่งนั่นคือการล้างผลาญเหยียบขยี้กันจนกว่าจะกลายเป็นจุดมหาจนไปข้างหนึ่งโดยไม่มีสิ่งใดมาหยุดยั้งเสียได้ เขาเสียกระสุนไป2 นัดในวินาทีดับจิตนั้น ทิศทางของหัวกระสุนไม่ได้ปลิวว่อนออกไปหาเป้าหมายแท้จริงอย่างชนิดเดาสุ่มหากแต่พุ่งตรงเข้าไปกระทบขาหิ้งแก้วอันเป็นที่วางของตู้กระจกใส่ปลาทองบนผนังในระดับเหนือศีรษะของคนที่ยอบกายกำบังมุมบาอยู่พริบตาเดียวกันตู้กระจกเลี้ยงปลาแบบทันสมัยก็ถล่มโครมลงไปปรากฏเสียงดังสนั่นระคนกับเสียงแหกร้องออกมาอย่างเจ็บปวดและตระหนกร่างที่แอบซ่อนอยู่ในนั้นทะลึ่งโลดขึ้นอย่างลืมตัวปืนในมือของเขาคำรามขึ้นอีกครั้งร่างในสีบลูตัดกับผ้าผูกคอสีแดงหมุนคว้างราวกับนกปีกหักร่อนเข้าไปปะทะประตูกระจกฝ้าหน้าห้องอาบน้ำพิเศษแตกกระจายโผล่ส่วนขาอันไม่กระดิกกระเรียกข้างหนึ่งออกมาให้เห็นหยุดทุกสิ่งทุกอย่างอยู่เพียงแค่นั้น เขาผละสวนออกมาทางเดิมในขณะที่สลัดปลอกกระสุนเก่าออกทิ้งและยัดชุดใหม่เข้าไปแทนที่ในห้องรับแขกด้านหน้ายังแซ่สนั่นทียิบด้วยเสียงปืนเสียงร้องกรีดกราดและเสียงถล่มล้มของสรรพสิ่งของโกลาหลอลหม่านพนักงานสาวของสถานที่สองคนลงไปนอนดิ้นร้องครวญครางอยู่กับพื้นส่วนที่เหลือทั้งหมดจับกลุ่มกันเต้นแรงเต้นกาส่งเสียงตะเบงประสานกันแสบแก้วหู เก้าอี้กลมแบบจีนที่ถือติดมาด้วยถูกเหวี่ยงอย่างไม่ปราณีปราศัยเข้าไปกลางกลุ่มของหญิงสาวเหล่านั้นโดยไม่คำนึงถึงว่าใครจะหัวร้างข้างแตกไปบ้างพร้อมกับเสียงตะโกนราวกับฟ้าผ่าของเขาหมอบลงอย่ายืนเป็นเป้ากระสุน ทั้งกลุ่มแตกกระจายกันออกไปเพราะเก้าอี้ที่เขาเหวี่ยงเข้ามาหลายคนนอนหมอบลงตามคำสั่งของเขาหลายคนหลับหูหลับตาวิ่งกระจายออกนอกประตูอย่างไม่มีสติ เพชฌฆาตมืดซึ่งแอบแฝงอยู่เบื้องหลังกลุ่มหญิงสาวเหล่านั้นเผ่นโดยไม่คิดชีวิตพ่นกระสุนกราดดักโดยไม่กังวลว่าจะถูกผู้ที่ตนหมายจะล่าหรือจะไปถูกบรรดาพนักงานหญิงของสถานที่ซึ่งพลอยตกอยู่ในข่ายเคราะห์ร้ายทั้งหลายพลางถือโอกาสวิ่งตะลุยป่าปนเข้าไปในกลุ่มนั้นด้วย จะอย่างไรก็ตามนักล้างผลาญชีวิตผู้นั้นอาจจะลืมเสียอย่างสนิทว่าช่วงของร่างกายที่สูงใหญ่เด่นชัดเหนือกว่าบรรดาพนักงานหญิงทั้งหลายย่อมเป็นเป้าโดดเดี่ยวให้สังเกตเห็นได้แม้จะเพียงศีรษะด้านหลังซึ่งล้ำขึ้นมาแค่คืบโอกาสของมันจึงมีอยู่เพียงระยะช่วงขายาวที่พรวดออกไปได้เพียงไม่เกิน 2-3 ก้าวพอเสียงแผบสนั่นระเบิดขึ้นเบื้องหลังมันก็กระโจนขึ้นไปสุดตัวทิ้งร่างลงมาดิ้นตูมตามสั่นเร่าเป็นปลาช่อนถูกทุบหัวอยู่กับขั้นบันไดหินเตี้ยเลือดผสมกับมันสมองเรี่ยราดส่งกลิ่นคาวตลบทุเรศเท่าๆกับความสยดสยอง เขาถลันมาถึงขอบประตูในเวลาทันๆกันสมพงษ์กลิ้งตัวเองหลุดออกมาจากใต้เคาน์เตอร์กระชากขาเขาไว้ฤทธีขมำหน้าล้มฟาดกับปากประตูเสียงปืนจากเบื้องนอกลั่นขึ้นนัดหนึ่งกระสุนเฉี่ยวศีรษะของเขาไปไม่ถึงมิลลิเมตรเพราะเสียหลักไปก่อนอย่าออกไปครับกัปตัน พวกมันอยู่ข้างนอกอีกคนนึงสมพงษ์ร้องบอกเขาละล่ำละลักขณะที่กัดฟันออกแรงลากขาเขาผู้นอนพังภาพอยู่ให้ล้ำเข้ามาข้างในเม็ดตะกั่วโฉบตามศีรษะและก้านคอของเขาไล่เข้ามาอย่างบุดหวิดจวนเจียนพื้นคอนกรีตปลิวเป็นฝุ่นฝอยฟ่องฤทธีพลิกตัวกลับศีรษะชนกับสมพงษ์ซึ่งล้มลุกคลุกคลานชุลมุนเขาทรงตัวได้ก่อนจิกคอเสื้อด้านหลังของจอมฆาตกรกระชากขึ้นพากันวิ่งกระเจิงบ่ายหน้าออกไปทางด้านหลังสะดุดศพของกลุ่มนักล่าที่นอนระเกะระกะหัวทิ่มหัวตำอุตลุดไปด้วยกันอย่างไม่เป็นท่า เบื้องนอกของสถานที่อันเป็นบริเวณทางเข้าด้านหน้าและฝั่งซ้ายติดต่ออยู่กับดงกล้วยเสียงปืนก้องขึ้นอีก 2-3 ครั้งทำนองคล้ายจะมีการสาดกระสุนโต้ตอบกันขึ้นทั้งเขาและสมพงษ์มีความเข้าใจตรงกันนั่นคือฝ่ายที่สามได้แทรกมือเข้ามาแล้ว ตำรวจกัปตันครับตำรวจสมพงษ์พึมพำออกมาขณะที่กัดฟันตัวคุบกุมหน้าท้องไว้สีหน้าบ่งให้ทราบชัดถึงความเจ็บปวดทรมานสาหัสขาทั้งสองสั่นริกฤทธีไม่อาจจะทราบได้ขนาดนั้นว่าจอมฆาตกรถูกยิงบริเวณใดบ้างเห็นแต่เพียงเลือดชุ่มไปตลอดทั้งตัวเขาเองประสาทก็ชาไปตลอดกระสุนของปรปักษ์เจาะทะลวงเข้าส่วนใดบ้างหรือไม่ไม่สามารถจะบอกได้นอกจากสิ่งเดียวเท่านั้นคือพละกำลังและสัญชาตญาณสู้จนวินาทีคับขันยังเป็นของเขาอยู่โดยพร้อมมูลเลือดฉีดพล่านเดือดระอุอยู่ในสัญลักษณ์เข่นฆ่าศัตรูมืดเหล่านั้นความโค่นโล่วอดวายไปแล้วจำนวนถึง7ส่วนที่เหลือรายล้อมจุกสกัดอยู่เบื้องนอกจะมีจำนวนอีกสักเท่าไหร่ยังไม่รู้ได้พอกันละโซจะเป็นตำรวจหรือว่าไอ้พวกหมาล่าเนื้อเหล่านั้นหากขืนฝันหวานถึงแม่พยองของมึงอยู่ที่นี่ต่อไปทั้งกูทั้งมึงเกม ระวังกูจะยิงตัดสะพานไฟบนหัวมึงนั่นพอไฟดับมึงทุ่มผนังกระจกห้องอาบน้ำนั่นให้ป่นแล้วก็เพ่นออกไปก่อนเขากระซิบเร็วปรือขณะที่กลาดสายตาวู่ว่าไปรอบด้านแล้วกระดกปากกระบอกปืนหมายไปยังสะพานไฟซึ่งติดอยู่ข้างเต็ปอัพเหนือศีรษะของสมพงษ์วายร้ายขมำหน้าลงหลบทางกระสุนของเขาพร้อมๆกับที่ฤทธีเหนี่ยวไกปล่อยกระสุนให้แผ่สนั่นออกไปแป้นเคลือบหุ้มสะพานไฟของสถานที่แตกกระจายในพริบตาไฟเขียวเข้มแลบพึบพับขึ้นและอึดใจนั้นระบบไฟฟ้าทุกชนิดของแสงประทีปก็อวสานลงความมืดมิดเข้ามาแทนที่สมพงษ์รวบรวมกำลังยกม้าหินตัวเล็กๆขึ้นเหวี่ยงตรงเข้าไปที่ผนังกระจกฝ้าเปิดเปิงออกไปเป็นกระบี่เวลาเดียวกันฉลามร้ายก็เหวี่ยงม้าหินอีกตัวหนึ่งไปกระทบผนังฝั่งตรงข้ามเป็นกลลวงตาของปรปักษ์เบื้องนอกพลางหันกลับกระโจนเป็นพายุบุกแคมตามหลังสมพงษ์ออกไปเมื่อกระสุนเบื้องนอกระเบิดสนั่นหวั่นไหวพุ่งตรงไปยังตำแหน่งที่เขาขว้างม้าหินแหกผนังเป็นกลลวงออกไป ทั้งสองเลี้ยวออกมานอกสถานที่ได้อย่างสะบักสะบอมสมพงษ์อ่อนกำลังลงเป็นลำดับสมสารทุรนทุรายเห็นได้ชัดล้มลุกคลุกคลานไปในระหว่างท้องร่องตื้นซึ่งอุดมไปด้วยหญ้าคาสูงท่วมเอวฤทธีสังเกตอาการของจอมฆาตกรด้วยความหนักใจเพ่นตามมาในระยะกระชั้นชิดคอยให้การช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลาที่วายร้ายสิ้นกำลังมีทีท่าเหมือนจะฟุบหมอบอยู่กับที่กระสุนปืนจากเบื้องหลังโปรยปลิวตามติดมาถากศีรษะทั้งสองไปอย่างหวุดหวิดกัปตันครับวายร้ายกระซิบเรียกหืม ฤทธีครางตอบขณะที่ปืนในมือลั่นเปรี้ยงสวนไปทางเบื้องหลัง ผมเห็นจะไปไม่รอด อดทนหน่อยไอ้ลูกแก้ว ผ่านดงพุทธรักษาข้างหน้าออกไปเราก็รอดกัปตันครับกูอยู่ข้างๆมึงนี่เสียงปืนกล ไอ้พวกนั้นปะทะกับตำรวจแล้วมีหวังตายโหงหมด นั่นเสียงอะไรระเบิดครับมันฟังระเบิดมือหรือไงไม่ใช่จิ๊บของมันเจอปืนตำรวจเข้าแล้วก็ชนกับต้นไม้คว่ำอยู่หน้าทางเข้านั่นแหละไฟลุกด้วยสิ ไม่ทันจะสิ้นเสียงของเขาสมพงษ์ก็ม้วนตัวลงไปกลิ้งงอกองอขิงอยู่ในท้องร่องบิดตัวเป็นเกลียวฤทธีโจรตามลงไปหิ้วประคองไว้แต่แล้วก็ต้องฟุบหมอบลงสปอตไลท์หลายดวงกราดวูบวาบมาแต่ไกลสว่างจ้าเหนือศีรษะเสียงนกหวีดเป่ายาวติดติดกันไซเรนครางโหยหวนแว่วเข้ามาแทบทุกทิศโซะโซะเฮ้ยเป็นไงมั่งวายร้ายอ้าปากขอบเหงื่อผุดเต็มหน้าอันขาวซีด ผมหายใจไม่ออกเสียงนั้นแหบเบาเหมือนคนสำลักน้ำดวงตาเบิกโพลงลิ้นไก่เริ่มสั้นเข้าฤทธีเต็มไปด้วยความกระสับกระส่ายประคองต้นคอจอมฆาตกรไว้ตบเบาๆที่ปลายคางเรียกประสาทแข็งใจอีกนิดเดียวว่าโซะเหลือเพียงท้องร่องเดียวเท่านั้นแหละเราจะพ้นบริเวณนี้ไปได้มากูแบกมึงเองเขาออกกำลังเต็มที่เหนี่ยวร่างของสมพงษ์ขึ้นมาหนุนด้วยไหล่ส่งข้ามท้องร่องขึ้นไปได้ตนเองเสือกกายตามขึ้นมาแล้วหิ้วปีกจอมฆาตกรฝ่าเข้าไปในดงพุทธรักษาอันขึ้นหนาทึบท่วมศีรษะเสียงลมหายใจของสมพงษ์ถี่ขึ้นทุกขณะบางครั้งสะอึกอ่อนเปียกไปหมดทั้งร่างเลือดทะลักออกมาเป็นลิ่ม เมื่อผ่านดงพุทธรักษาทะลุออกมายังอีกฟากหนึ่งเหตุการณ์ละเลงเลือดก็ถูกทิ้งไว้เบื้องหลังเขาสอดไหล่เข้าแนบรักแร้สมพงษ์ลำแขนแข็งแรงโอบลำตัวจอมฆาตกรไว้กัดฟันบุกตะลุยลงไปในคูผักตบซึ่งขวางหน้าอยู่มุ่งตรงไปยังถนนซอยเล็กๆอีกมือหนึ่งคว้าเสาไฟฟ้าโหนตัวขึ้นมายืนอยู่บนกองกรวดอันเปียกชื้นไปด้วยหยาดน้ำค้างตำแหน่งนี้หูยังแว่วเสียงไซเรนของรถวิทยุตำรวจและลำแสงของสปอตไลท์ที่โฉบอยู่เหนือยอดพุทธรักษาเบื้องหลังไปมาส่วนเสียงปืนสุดสิ้นลงแล้วไม่มีอะไรกังขานักล่าชีวิตคณะนั้นป่านนี้ถ้าไม่เดินชูมือขอตกเข้าหาตำรวจก็เห็นจะนอนเป็นศพไปหมดแล้วสำหรับเขาและสมพงษ์ผู้แหกล้อมออกมาพ้นบริเวณได้ก็เช่นกันไหวพริบความว่องไวฉับพลันและความรู้ในภูมิประเทศแถบนี้มาก่อนเท่านั้นช่วยสามารถปลีกตัวออกมาจากสถานที่เกิดเหตุได้อย่างจวนเจียน แต่ถ้าในระหว่างเหลียวซ้ายแลขวาเพื่อค้นหาทิศทางต่อไปของเขานี่เผอิญรถวิทยุหรือตำรวจที่เข้ายับยั้งเหตุการณ์หมู่ใดหมู่หนึ่งโผล่มุมซอยออกมาเมื่อนั้นทั้งเขาและสมพงษ์ไม่แคล้วปริโยสานะ ยังไม่ทันที่เขาจะสลัดเหงื่อทิ้งแท็กซี่คันหนึ่งก็เสือกปราดออกมาจากเงาของจามจุรีใหญ่เบรกกึกตรงหน้าเขาและสมพงษ์เสียงยางครูดกับพื้นถนนดังสนั่นมืดตื้อไปทั้งคันเพราะไม่มีแม้แต่ไฟหรี่ประตูเปิดผางออกกัปตันครับผมเองลิ้มขึ้นรถเร็วเสียงละล่ำละลักดังออกมาจากความมืดนั้นปากกระบอกปืนในมือของฤทธีชะงักอย่างกระทันหันมันเกือบจะลั่นขึ้นแล้วหากเสียงร้องนั้นช้าไปเพียงนิดเดียวเขาเกือบจะตะลึงไอ้ลิ้มมึงผมเร็วครับรถวิทยุสาดไฟจะลับมุมถนนมาโน่นแล้วในวินาทีฉุกเฉินหยุดปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างเขาไว้เพียงแค่นั้นนอกจากสิ่งเดียวคือหนีเหตุการณ์คับขันนั้นให้เร็วที่สุด ฤทธียัดร่างของสมพงษ์เข้าไปก่อนตนเองกระโดดเข้าไปทีหลังพอขาทั้งสองของเขาพ้นจากพื้นรถคันนั้นก็กระชากวูบออกจากที่โดยไม่อาศัยแสงไฟส่องนำทางบ่ายหัวออกไปยังถนนลาดยางสายเปลี่ยวเบื้องหน้าแล้วหักเลี้ยวซ้ายจนล้อติดดินเพียงสองข้างตั้งเข็มห่อแนบไปยังสะพานกรุงธน